Shooting stars. Didn't even get to cross.
สวัสดีครับผมต้อนรับสู่ TG งแงม Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ PUBG News อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง PUBG Thailand Series นะครับ หลังจากที่แข่งจบไปทั้งหมด 36 เกมในของเมื่อวานนี้นะครับ และวันนี้หลักๆเลยเราจะมาพูดถึงผลงานของทีมที่มีสิทธิ์ลุ้นตั๋วไปแข่ง ในระดับ APAC นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทีมที่น่าเป็นห่วงที่จะตกชั้นในซีซั่นนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะมาพูดถึงการแข่งขัน PUBG ในรายการ PUBG Thailand Open ใน Summer 2021 นะครับผมก็คือรายการนี้จะมีตั๋วให้ไปแข่งในระดับ APAC 2 ใบนะครับ ก็เปิดรับสมัครไปในวันที่ 26 ที่ผ่านมาจนไปถึงวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 เลยนะครับ และกลับมาพูดถึงการแข่งขันที่ผ่านมาของเมื่อวานนะครับผม ทีมที่ทำผลงานได้ดี และยังคงเป็นอันดับหนึ่งในหัวตารางนะครับ และมีสิทธิ์ที่จะได้ตั๋ว 1 ใบมากที่สุด 1 ทีมนั้นก็คือทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะครับ เมื่อวานนี้บุรีรัมย์ยิงไปเยอะมากๆ ยิงจนแทบพังเลยนะครับ เมื่อวานนี้บุรีรัมย์จบในอันดับที่ 3 นะครับ อันดับที่ 2 อันดับที่ 4 อยู่ในระดับ top rank ในทุกแมตช์การแข่งขันเลยนะครับ และมี kill อย่างมากเลยครับ มาตรฐานของพวกเขานั้นสูงมากๆเลยครับ ตอนนี้คะแนนของบุรีรัมย์นั้นทะลุไปที่ 333 แต้มเรียบร้อยนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแต่อย่างใดในอีก 24 เกมที่เหลือนะครับ บุรีรัมย์จะเป็นทีมที่คว้าแชมป์สมัยที่ 2 ใน Thailand Series และเป็นทีมตัวแทนของประเทศไปแข่งในระดับ APAC ในซีซั่นที่จะมาถึงในเร็วๆนี้แน่นอนครับผม ส่วนทีมต่อมานะครับที่มีลุ้นที่จะได้ตั๋วอีกหนึ่งใบนะครับ เป็นทางด้านของ d a y t r a d Gaming ครับ d a y t r a d ทำคะแนนไล่จี้บุรีรัมย์มาอย่างห่างๆแบบห่วงๆนะครับที่ 284 คะแนนนะครับ d a y t r a d ถือว่าทำผลงานได้ ดีและทรงตัวตามมาตรฐานของทีมมาโดยตลอดนะครับ และในเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ d a y t r a d ก็ทำผลงานได้ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับ ทุกเกมจะมี kill ติดไม้ติดมือในแต่ละเกม และถึงแม้เดเทดจะไม่มีแชมป์ในเมื่อวานติดมือมานะครับ แต่เดเทดยิงไปเยอะมากๆเลยครับเมื่อวานในแต่ละเกมนะครับทำให้เดเทดยังหลังอยู่ที่อันดับที่ 2 ของตารางคะแนนอยู่นั่นเองครับ และทีมต่อมาที่อยากจะพูดถึงนะครับ ทีมที่อยู่ในอันดับ 3 ของตารางคะแนนนะครับ ทีมที่จะมีสิทธิ์ลุ้นตั๋วอีก 1 ใบนะครับ เป็นทางด้านของ Signature นั่นเองนะครับผม Signature ตอนนี้มีคะแนนอยู่ที่ 248 คะแนนนะครับ ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมา Signature ถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ทำมาในวันก่อนๆใน week ที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ Signature ทำคะแนนได้เพียงแค่ 11 คะแนนเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีติด top rank ไปในเกมที่ 2 ของวันนะครับ แต่ก็มี kill ติดไม้ติดมือไปเพียงแค่ 3 kill และเกมอื่นๆ Signature ก็ออกเร็วและมี kill น้อยนะครับ ซึ่งต่างจากฟอร์มที่ผ่านมาในวันก่อนๆนะครับ ที่ Signature จะเข้าวงช้า และสามารถปิดแชมป์และ steal kill ยิงได้ยับยับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Signature ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะได้ตั๋วเหมือนกันนะครับ ถ้าพวกเขาเรียกฟอร์มเก่งเหมือนดังในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้นะครับผม Signature ก็จะมีคะแนนไล่จี้โซนหัวตารางไปอีกนะครับ ทีมต่อมานะครับเป็นทางด้านของ Sharper Esport นะครับ Sharper Esport เมื่อวานนี้ ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ ต่ำกว่าทีมของตัวเองเล็กน้อยนะครับผมซึ่งเมื่อวานนี้ Sharper นั้นไม่ได้กินไก่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ติด top 4 ใน rank นะครับผมแล้วก็มี kill ติดไม้ติดมือไปในแต่ละเกมอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เมื่อวานโดยรวม 4 เกม Sharper ทำไปทั้งหมด 16 คะแนนนะครับ ซึ่งทำให้ทีมที่ไล่จี้อย่างทางด้านของ Magic Esport และ Attack All Round นั้นก็ตามมาติดๆเลยนะครับ ทีมต่อมาที่ยังมีลุ้นในการลุ้นตั๋วไปแข่งในระดับ APAC อีกทีมนะครับ เป็นทางด้านของ Magic Esport นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ Magic ทำผลงานถือว่าอยู่ตามมาตรฐานนะครับ ไม่ได้คิริวคิริอะไรมากมายนะครับ มี kill อยู่บ้างนะครับ ทั้งในเกมแรกและเกมที่ 2 นะครับ ส่วนทางด้านเกมที่ 4 อาจจะออกเร็วไปนิดนึงนะครับ แต่ยังไง Magic ก็ยังรั้งอันดับที่ 5 มาครับผมด้วยคะแนน 232 คะแนนนะครับผม อันดับต่อมานะครับเป็นอันดับที่ 6 นะครับ เป็นทางด้านของ Attack All Round นะครับผม เมื่อวานนี้ Attack All Round ถือว่า มีผีเข้าผีออกบ้างนะครับ ในเกมแรกก็ มีคะแนน kill เยอะนะครับ มีติด top rank เข้ามาด้วยนะครับ แต่ในเกมต่อมา 2 เกมก็ออกเร็วไปหน่อยนะครับผม เกมที่ 3 ก็มีพลาดให้เห็นในจังหวะ การหาที่เล่นในวงนะครับผมก็ Attack All Round ก็หลังจากที่ fight ชนะเมืองกับทางด้านของ FW Sport นั้น ก็ยังงัดฟอร์มเก่งของพวกเขาออกมาไม่ได้เลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับ Attack All Round ก็ยังถือว่ามีเปอร์เซ็นต์นะครับในการลุ้นตั๋วอีกหนึ่งทีมนะครับ ถ้าวันไหนที่พวกเขางัดฟอร์มเก่งกลับมาได้ก็หวังว่าพวกเขาจะทำได้ดีมากขึ้นกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับผมเมื่อวานนี้ท้ายตารางวัดกันมันมากๆเลยนะครับ ทีมอย่าง Golden Cat นั้นทำผลงานได้ดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ส่วนทางด้านของ MITH นั้นก็ ทำคะแนนหนีโซนตกชั้นขึ้นไปอีกครับ และทางด้านของ FW Sport นั้นก็ถือว่าทำคะแนนได้เยอะกว่าปกติเลยนะครับ เมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้าน Golden Cat เมื่อวานนี้ Golden Cat นั้นจบไปที่คะแนนรวมนะครับทางด้าน 39 คะแนนนะครับ และตอนนี้ Golden Cat ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 13 ของตารางนะครับ ซึ่งถือว่าอยู่ในโซนตกชั้นก็จริงครับ แต่คะแนนของเขานั้น มีถึง 167 คะแนนนะครับผม ซึ่งถือว่า ตามอันดับ ที่ 11 นั้นเพียงแค่ 10 คะแนนเองนะครับ ทางด้านของ MITH เมื่อวานนี้ทำผลงานได้ ดีขึ้นมาอีกเปราะหนึ่งนะครับ ให้แฟนๆได้ชื่นใจอีกนิดหน่อยนะครับ เมื่อวานนี้ปิด แชมป์ไปได้ 1 แชมป์นะครับผม แล้วแต่ละเกมก็มีคิวติดไม้ติดมือบ้างนะครับผม ส่งผลให้ MITH ในตอนนี้ไปอยู่ที่อันดับที่ 10 ของตาราง โดยมีคะแนนที่ 186 คะแนนนะครับผม ส่วนทีมที่ทำผลงานได้ดีอีกทีมในโซนท้ายตารางเป็นทางด้านของ FW Sport นะครับผม หลังจากที่พวกเขาย้ายเมืองนะครับ พวกเขามีการเล่นที่เฉียบคมมากขึ้นครับ การมูฟเข้าวง มีโอกาสได้ยิงหาคิว การมีโอกาสได้สร้าง team fight และเก็บคะแนนในแต่ละแมตช์ที่ผ่านมานะครับผม ซึ่งตอนนี้ FW Sport นั้นมีคะแนนอยู่ที่ 124 คะแนนนะครับ ตามทีมอันดับที่ 11 อย่าง Concentrate 53 คะแนนครับผม โดยเหลือแมตช์การแข่งขันอีก ถือว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ใน การเล่นโมเมนตัมแบบนี้ของ FW Sport นะครับ ส่วนทีมที่น่าเป็นห่วงเป็นทางด้านของ Q Confirm นะครับผม ซึ่งถือว่ายังตั้งแต่ สัปดาห์แรกที่ผ่านมาที่ทำผลงานได้ดีนะครับ หลังจากนั้นมายังหาฟอร์มเก่งของทีมและผู้เล่นแต่ละคนยัง mix เข้ากันไม่ได้เลยนะครับผม การ fight การเข้าวงนะครับ หรือว่าจะเป็นการตั้งรับโซนต่างๆนะครับผม รู้สึกว่าจะมีขาดขาดเกินๆหรือว่าเกร็งไปในหลายจังหวะเลยนะครับผม ในส่วนของ Q Confirm ก็ขอให้กลับมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้นของทีมได้เร็ววันนะครับ ทางด้านของมือลิมอก็เหมือนกันครับ มือลิมอก็ หลังจากที่ขึ้นมาอยู่บนหัวตารางได้สักพักหนึ่งก็ตอนนี้จบไป 36 แมตช์ก็มือลิมออยู่ที่ อันดับที่ 14 นะครับผม ลูดยาวลงไปเลยนะครับ ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ ส่วนทีมที่ทำผลงานได้ ค่อนข้าง ต่ำกว่ามาตรฐานจนน่าตกใจเป็นทางด้านของน้องใหม่อย่าง Concentrate Esport นะครับ ซึ่งปกติเราจะเห็น Concentrate นั้นทำผลงานได้ดีในแต่ละวันการแข่งขันนะครับ มีบางวันดีบางวันไม่ดีแต่ก็จะ มาตรฐานของทีมนั้นก็จะอยู่โซนกลางตารางนะครับ แต่ เมื่อวานที่ผ่านมา Concentrate ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเลยนะครับผมก็ ออกไวนะครับผมโดนชาร์จบ้างนะครับ ไฟไม่ชนะบ้างนะครับ ก็หวังว่าจะกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งให้แฟนๆได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับน้องใหม่อย่าง Concentrate Esport นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ สรุปข่าว PUBG ประจำวันนี้นะครับ หวังว่าจะถูกใจแฟนๆชาว PUBG หลายๆคนนะครับผมสำหรับท่านใดที่คิดเห็นประการใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ คิดว่าทีมไหนจะมีสิทธิ์ลุ้นตั๋วทีมไหนจะได้ไป อะไรประมาณนี้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับผม คอมเมนต์ไหนที่รุนแรงเกินไปก็ไม่อยากให้เปิดเผยนะครับ ให้เก็บไว้ในใจละกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปเท่านี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ และฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม